มาครับเพื่อนๆครับแคปออโต้ครับซื้อให้ทันคันนี้ 379,000 เลขไมล์ 170,000 กว่ากิโลเมตรปี 20 โคตรใครซื้อทันซื้อนะครับเพื่อนๆครับ นี่ 4913 รถโคตรเดิมนี่ โครงสร้างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแก้มซ้ายขวาเดิมหมดนะเพื่อนนะนี่ นะครับน็อตฝาโปรงหน้าไม่มีขยับและที่สำคัญเครื่องยนต์เดินนิ่งๆ ปิดๆปังๆแน่นอนครับคันนี้และที่สำคัญเพื่อนดู แก้มซ้ายและขวาน็อตเดิมๆนะครับเดิมมากครับแล้วก็ในส่วนของคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซล 150 แรงม้าครับเพื่อนๆครับและที่สำคัญเป็นหน้าหมูป่านะครับและมากกว่านั้นเพื่อนๆดู ได้แม็กก็คือเป็นแม็กตัวแม็กเลยแม็กคือแม็กนะ <laughs> อ่ะยางปี 23ครับเพื่อนครับได้เป็นล้ออลลอยล้อแม็กนะนี่ช่วงล่างแห้งๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะเพื่อนที่ เอามาให้เราได้ ชมได้ดูกันนะส่วนคันนี้ไม่ว่าจะเป็นตัว กระจกหรือประตูนะครับก็จะเป็นส่วนของไฟฟ้าทั้งหมดและที่สำคัญคือกุญแจได้มาครบเลย2ดอกครับเพื่อนๆครับ นี่เพื่อนดู
โดยมีการขยาย
เลขไมล์อยู่ที่ 177,000 กว่ากิโลเมตรและที่สำคัญกว่านั้นเพื่อนๆดูพวงมาลัยนะ
ต่างด้านอื่น
ผมสันนิษฐานว่าเป็นตัวรองท็อปนะก็คือตัวมิด
ๆศาสนา
นะครับเนื่องด้วยมันเป็นนี่เพื่อนๆไหม
การศึกษา
หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีน
หลักทาง
พวงมาลัย multifunction ชัวร์ครับคันนี้นะครับบอกเลยว่าใครซื้อทันซื้อให้ซื้อ นี่พวงมาลัย multifunction ครับฝั่งซ้ายมือเป็นควบคุมเสียงพวงมาลัยบลูทูธขวามือควบคุมนี่
งานแล้วก็ครอบครัว
โอ้
สามารถที่จะมีความสุข
ตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นตัว Entry ไม่ใช่นะครับแล้วที่สำคัญเกียร์ automatic 7เอ้ยไม่ใช่6 speed เนี่ยเป็นโหมดตบเข้าซ้าย ดูไล่ไปเลยตอนนี้อยู่ S4 5 6มี7ไหมมีแค่6 speed เพื่อนๆเอ๋ย โคตรจึ้งเอาไปเลยมีคันเดียว <laughs> เอาไปใช้ก่อนปีใหม่ 379,000 ผมบอกเลยราคาตอนนี้หน้านี้นะหน้าปี 20 เนี่ยลดเสียงหน่อย เขายังขายกัน399เลยถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะเพื่อนนะเอาสิเอาสิถูกกว่าเกียร์ธรรมดาอีกอ่ะมีคันเดียวผมฉีกให้ดูเลยเพื่อนดู นี่ฉีกให้ดูทั้งหัวทั้งหางเลย เป็นไงรถเดิมมากเพื่อนๆเอาไปใช้งานกันครับในส่วนของคันนี้เป็น Smart Cab ปี 20และที่สำคัญ โอ้โหรถเดิมมากเพื่อนดูนี่ เดิมมากๆและ ลูกค้าไปหุ้มมานะอันนี้คือนะเนี่ยเบาะเดิมจะเป็นผ้าข้างในอันนี้เขาไปหุ้มมาเป็นหนังสีดำดูดีแล้วก็รักษาง่ายไม่เก็บฝุ่นนะเพื่อนนะนี่ liner สวยๆกันชนสวยๆรถเพิ่งเข้ามาและที่สำคัญราคาก็ประกาศมาก็รีบสิครับรออะไรจ้าใครหาอยู่นะในส่วนของเจ้าตัว นะครับกระบะ Smart Cab โตโยต้านะนี่เครื่องยนต์ 2.4 นี่ นะครับ